ล่ออกยุบสภาอะไรอ่ะ119น้องกบฏ ขายชาติ ทหารก็เปิดเพลงปลุกใจนะหนักแผ่นดินคนอย่างนี้เป็นคนหนักแผ่นดินเพราะว่า เขาก็บอกว่าเขายอมรับว่าเป็นเสียงเขาจริงที่แรกเขาว่าเป็นเสียง AI เนาะ ตอนนี้บ้านเมืองเราก็จะร้อนระอุ เมื่อคืนนี้เขมรมันก็ยิงมาเนาะ <laughs> ยิงมาทาง ฝั่งไทยเนาะ <laughs> ไอ้ก็นั่นน่ะแป้นพิมพ์ไม่ถูก อ่านไม่ถูกเด้อคุณชายใหญ่ พิมพ์ตั้งยาวไม่อ่านคุณพี่จง เห็นกลางจ๋า อ่านข้ามอีกแล้วนะ กิจจังนะช่วงนี้เดี๋ยวเธอพี่ชัย เดี๋ยวเธอพี่อ้ายว้ายน้องปูจะเป็นผู้เสียสละ พี่อ้ายฟาดใครไม่ได้มาฟาดปูเหรอ อย่าไปยุ่งการเมืองแต่ถ้าสถานการณ์ย่ำแย่จะเอาอ้ายไปเป็นทหารก็เห็น <laughs> มันตัวบางตัวมันอ่านออกอากาศไม่ได้ไม่เข้าใจเนี่ยท่านรองนี่พี่การละครั้งหนึ่งก็เตรียมตัวไว้นะคะเดี๋ยวบ้านเมืองเดือดร้อนเขาจะเอา ทั้งคนแก่ สู้รบพม่าน้อยได้ยินมาโอ้ย จริงเหรือพี่เปีย เอาชายน้อยนะไป <laughs> ชายน้อยเอาเจ้าแขกสามเล่เนี่ยไป ไอ้นะไปไม่ไหวแล้วไอ้หลังตึง <laughs> แต่ไปพื้นไม่ไหวแล้ว สมน้ำหน้า หนักเป็นดิน เนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะที่เลือกตั้งชุดที่แล้วไอ้ก็ไม่ได้เลือก เขานะ ไอ้ ตั้งนั่นมาแล้วนะเนาะตั้งแต่ไอ้เปิดช่องเปิดอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้ แต่ก่อนที่จะเป็นใน คนในฝันเนาะ คนล่าฝันแต่ตรงกลางจะเป็นหัวใจสีส้มเนาะชาแนล เพราะว่าไอ้น่ะมันกึ่งการเมืองด้วย <laughs> เมื่อคืนนี้อ่านข่าวแล้วเครียดเครียด <laughs> ออกเพราะว่ามันเกี่ยวไม่ได้เนาะ YouTube เราก็เพิ่งจะได้ตัว S มาเดี๋ยวพูดมากเราก็จะโดนนะเพราะว่าของเราคำอธิบายเนาะ พาเที่ยวชมสถานที่โบราณวัดวาอารามหลวงต่างๆ พาส่องตัวเลข เรียนรู้กด YouTube ใหม่ๆเพราะมันจะมีคำอธิบายช่องแล้วก็ไปดูแต่ละคนบางคนยังไม่มีคำอธิบายช่องเนาะ แต่บางคนเขาทำแนวกินเที่ยวเขาก็มีคำอธิบายช่องแต่ของอ้ายนะมัน เขาให้ใส่ตั้งแต่โน้นแหละตั้งแต่อ้ายได้รับเงินเดือนน่ะเนาะ จริงแหละเขาไม่เว้นหรอกน้องแขก รับทราบค่ะพี่ปูอย่าคุยเรื่องการเมืองนะคะทุกคน สมน้ำหน้า <laughs> บอกแล้วน้องปูอย่าไปออกรับแทนชายใหญ่เลยเขาบอกว่า ใครไม่ได้ก็ มาว่ากูเห็นยัง ชายใหญ่เขาซื้อ ยังไม่ซึ้งอะไร ยังจะมาเรียกคุณปูขาเกอีก อย่าไปออกรับแทน มายืนข้างพี่กับน้องหญิงพจมานทุน่ะหาพวกการเมืองมันเป็นเรื่องของรัฐบาลอุ๊ยหมดเฉยเลยอ่ะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องสถาบันเรื่องการเมืองอ่ะเนาะ อุ๊ยไอ้คุยนานขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอ่ะ มันค้างอ่ะ มันค้างเฉยเลยอ่ะ ค้าง อุ๊ย ครบชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย คือไวแท้ฮะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ทำไมไวจังเลยหรือไอ้ยัง อัดอั้นตันใจยังโม้ไม่เสร็จ ไปให้กำลังใจคนอื่นมั้งเนาะ <laughs> อยู่แช่อยู่แช่อยู่กับไอ้ <laughs> อยู่แต่ก็วัดอ่ะนะ เข้าใจค่ะพี่จงขอโทษแป้นพิมพ์มันพิมพ์มัน อะไรอ่ะ ฮะ คำไหนไม่เพราะ คืออะไร